ระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางลาวพัฒนาของอาจารย์ไอติม งวดประจำวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองห้าหกเจ็ด แนวทางลาวพัฒนาของอาจารย์ไอติมงวดนี้ ชุด สี่ ตัวจับวิน สาม เจ็ด สี่ สอง วิ่งรูด สอง เจาะ สอง สาม สอง สี่ และ สอง เจ็ด ชุด สาม ตัว สาม สี่ สอง เจ็ด สี่ สอง และ เจ็ด สาม สอง ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย อาจารย์ไอติมเรือนนาคา
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผัดก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ